สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงแนวโน้มการเรียนต่อประเทศจีนให้นักเรียนทุกๆคนฟังกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยพี่ก็เริ่มที่จะประชุมกับหน่วยงานหลายๆหน่วยงานในประเทศจีนเนาะที่เขาจะมาพูดถึงว่าแนวโน้มการรับสมัครนักเรียนต่างชาติในอนาคต จากมหาวิทยาลัยจีนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวสารนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนที่เตรียมตัวที่จะไปเรียนต่อประเทศจีนนะคะ ไม่ว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ปน่าจะเป็นม สี่ อย่างเงี้ยค่ะ น่าจะมีผลกับเด็กม สี่ ตอนนี้นะคะ ที่อยากจะไปเรียนต่อจีนในอนาคตค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็คือว่าตั้งแต่ที่ทางพี่ทำการแนะแนวเรียนต่อประเทศจีนมานะคะ ก็คือตั้งแต่แรกเลยเนี่ย แต่ก่อนนะคะก็คือมหาลัยเจ้อเจียงเนี่ยก็รับนักเรียนที่มีเกรดตั้งแต่ สองจุดห้า ขึ้นไปก็รับแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยเจ้อเจียงค่ะ ก็รับนักเรียนที่อย่างน้อยต้องมี สามจุดห้า ขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแนวโน้มในการรับนักเรียนนะคะ จะมีความยากมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่นมหาลัยอู่ฮั่นนะคะ แต่ก่อนเนี่ยการสัมภาษณ์นะคะ ก็จะเป็นการสัมภาษณ์และการตัดสินใจจากวิทยาลัยนานาชาติเพียงแค่ ขั้นเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าปีนี้นะคะ ก็เริ่มที่จะว่ามีการสัมภาษณ์ แล้วก็มีการดูโปรไฟล์จากวิทยาลัยนานาชาติก่อน แล้วก็จะส่งโปรไฟล์ของน้องๆอะค่ะ ไปตามสาขาต่างๆก่อน แล้วสาขานั้นๆ ก็จะต้องมีการเลือกดูโปรไฟล์ทีนึง แล้วก็สัมภาษณ์น้องๆอีกทีนึงค่ะ แล้วสัมภาษณ์หลังจากนั้นไม่พอนะคะ ก็จะมีการสอบเข้าอีกทีนึงด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ แนวโน้มในการที่จะเข้ามหาวิทยาลัยจีนจะมีความยากมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในอนาคตนะคะ นักเรียนที่อยากจะไปเรียนต่อประเทศจีนเนี่ย ก็ต้องเตรียมตัวมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาพื้นฐาน เช่นคณิต วิทย์ อังกฤษ อะไรเงี้ยค่ะ ภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะ เพราะว่าความจริงแล้วประเทศจีนค่ะ ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญในด้านคณิตศาสตร์มากๆเลยค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เราก็ต้องเตรียมตัวด้านการสัมภาษณ์นะคะ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวไปเรียนต่อที่ประเทศจีนของน้องๆ ที่น่าจะอยู่ม สี่ อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีความยากมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าไงก็สู้ๆนะคะ อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะรู้ข่าวสารการไปเรียนต่อประเทศจีน ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ภาษาจีน หรือว่าเรื่องความรู้ทั่วๆไปค่ะ